สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับวิธีการติดตั้งหรี่เลี้ยวนะครับ ใส่ในรถอ่า Giorno นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหรี่ขาวเลี้ยวส้มนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการแกะออกจากถุงได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผม สิบหก ชิปนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ตัวนี้สว่าง อ่า อันดับแรกเราก็ใส่ ด้านซ้ายก่อนครับ อันนี้คือผมถอดอ่าเป็นตัว เป็นตัวหลอด L อ่าหลอดไฟเลี้ยวเดิมออกก่อนแล้วนะครับ เราก็ใส่หลอดเข้าไปก่อนนะครับ นะ แล้วก็มาใส่นะครับ ด้านขวา ไปเรียบร้อยนะครับ สายนะครับผมเราจะโยงนะครับ เข้ามาตรงด้านใต้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ ผมนะครับทำการกัดสายไฟไว้รอแล้วนะครับ
สีอะไรใส่สีอะไร
ตัวนี้ก็ กัดเข้าที่สายสีดำนะครับผมมันจะมีสายสองเส้นนะครับ จะมีสีดำกับสีเขียวนะครับ ให้กับสายสีดำนะครับ อันนี้เป็นสายไฟบวก อันนี้คือกัดร้อยอ่ะแล้วเราก็โยงสายนะครับ ด้าน ตัวด้านซ้ายนะครับ ขึ้นมาด้านบนได้เลย รูมันจะเล็กนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็นำนะครับที่กัดนะครับ เนี่ยที่กัดสายที่กัดสายไฟนะครับ กัดเข้าตัวสายหรี่เลี้ยวได้เลยนะครับ อ่าเข้าตรงนี้นะ เราใช้นะครับ คีมหนีบนะครับ มันจะได้ถึง อ่าตรงเนื้อทองแดงด้านในนะครับ แล้วเราก็ทำการ เสียบเข้าไปแล้วก็เช็คก่อนนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับถ้าตัว มันไม่เข้ารูนะครับถ้ามันแบบนี้มันไฟไม่ติดแน่นอน เราก็ทำให้มันเข้ารูก่อน เนี่ยลูกค้าบางคนต่อ แล้วก็ไม่ได้ดูตรงนี้แล้วก็เวลาเปิดไฟก็ไม่ติด อ่ะเปิดสวิตช์กุญแจครับ อ่ะอันนี้ติดหนึ่งฝั่งนะครับ นี่ก็คือ นี่ก็คือถ้ามันไม่ติดแบบนี้นะครับเรามาเช็คตรงสายตรงที่เรากัดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาคีมหนีบรอบนะครับ อ่านี่นะครับ ให้เช็คแบบนี้นะ อ่าไฟหรี่ก็จะติดอ่าติดทั้งสองข้างครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยว ซ้ายนะครับ ไฟหรี่ดับไฟเลี้ยวก็จะติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวา อ่าเป็นผ่าหมากนะครับ ตัวนี้ติดตั้งตัวสวิตช์ผ่าหมากด้วยนะครับ นี่เลยนะ วิธีการติดตั้งของ Giorno ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจตัวหรี่เลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวผมติดตะกร้าให้นะครับ ด้านล่างซ้ายมือได้เลย